แจ้งให้ทราบเลยว่าคุณทำฟาวล์ก่อนนะ นี่เป็นนัดแรกของทั้งคู่ครับ น้องอันปันในชุดเสื้อสีขาวนายกปอกรุดเสื้อสีส้มครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับ ได้เป็นลูกเตะมุม เอาครับหมายเลขเก้าครับบอลผ่านไป จ่ายคืนมาหมายเลขเก้าอีกครั้งครับ นายกปอกรูดจ่ายไปด้านขวานี่ดึงกลับมา โอ้ยังเป็นฝั่งนายกปอกรูดครับที่ครอบครองบอลอยู่ครับเสื้อสีส้ม จ่ายบอลพลาดไปครับออกข้าง ยังเป็นฝั่งนายกปอกรูดครับที่ได้ครอบครองบอล คิกอินด้านหลังมาอยู่ที่หมายเลขสิบหมายเลขสิบโอ้โหดึงบอลผ่านไปจิ้มตรงนี้ยังติด น้องปัน อันปันนะครับ มาที่หมายเลขเก้าของนายกปอกรูดจ่ายเข้าไปยิงเข้าหน้าต่างครับ ชิปโด่งโด่งผ่านมา ออกหลังไปครับน้องอันปันครับ ที่นายกปอกกรุดครับ แต่คิกอินทางด้านหลังจ่ายมาสั้นๆโอ้โหดึงหลอกลูกนี้สวยงามมากครับผ่านไปหนึ่งท่าน ไปที่ฝั่งขวา ฝั่งขวามาที่หมายเลขเก้า ยังครองบอลอยู่ครับนายกปอกรุดครับ จ่ายแทงครับแปรผิดครับลูกนี้ เป็นคิกอินทางด้านหลังครับของฝั่งน้องอันปัน ได้เล่นสวนเร็วเอาครับจับบอล ไม่อยู่ครับทะลักออกข้าง เป็นฝั่งของนายกปอครับได้เล่นครับ จ่ายตรงๆมาที่หมายเลขเก้า ของบอลอยู่ครับตอนนี้ อยู่ที่เก้า เก้าของนายกกองอุ้ม หมายเลขหกครับ บอลไปติด ได้อีกครั้ง หมายเลขเก้า มาที่หมายเลขเจ็ด เจ็ดขวาไปลูกนี้เพื่อนไม่ทันครับหมายเลขสาม เป็นคิกอินของน้องอันบัน จ่ายบอลขวางสนามมา น้องอันปันจ่ายตรงๆมาไม่ถึงเพื่อนครับตอนนี้โดนตัดไปได้โอ้ หมายเลข เก้าครับอยู่ที่บอลจ่ายตรงๆไป ยิงไปติดครับตรงนี้ได้ซับเรียบโอ้โหครับยังติดยิงอีกทีไม่ได้ประตูครับโอ้โห ได้สามดาบครับ